ตำบลป่าอ้อดอนชัย เป็นตำบลหนึ่งใน 15 ตำบลของอำเภอเมืองเชียงราย มีที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของที่ว่าการอำเภอเมืองเชียงราย
มีพื้นที่ 84 ตารางกิโลเมตร
ทิศเหนือติดต่อตำบลรอบเวียง ตำบลสันทราย ตำบลท่าสาย อำเภอเมือง ทิศตะวันออกติดต่อตำบลห้วยสัก อำเภอเมือง ทิศใต้ติดต่อตำบลแม่อ้อ อำเภอพาน ตำบลป่าก่อดำ และตำบลบัวสลี อำเภอแม่ลาว ทิศตะวันตกติดต่อตำบลแม่กร และตำบลดอยหาง อำเภอเมือง
มีประชากร 11,434 คน
แยกเป็นชาย
5,436 คน
หญิง
5,998 คน มีจำนวน 5,665
ครัวเรือน
ตำบลป่าอ้อดอนชัย มีกำนันชื่อ กำนันเกรียงศักดิ์พรหมรินทร์ และมี 21 หมู่บ้าน ได้แก่
หมู่ 1 บ้านร่องขุ่น หมู่ 2 บ้านสันมะหลอด หมู่ 3 บ้านริมลาว หมู่ 4 บ้านป่าไผ่ หมู่ 5 บ้านสันสลี หมู่ 6 บ้านป่าก้อ หมู่ 7 บ้านหนองสแลบ หมู่ 8 บ้านสันมะนะ หมู่ 9 บ้านหนองหม้อ หมู่ 10 บ้านป่าตึง หมู่ 11 บ้านป่าอ้อ หมู่ 12 บ้านสันทรายยาว หมู่ 13 บ้านสันกลาง หมู่ 14 บ้านปุยคำ หมู่ 15 บ้านหลายลาว หมู่ 16 บ้านห้วยทราย หมู่ 17 บ้านดงเจริญ หมู่ 18 บ้านป่าตึงงาม หมู่ 19 บ้านหนองหม้อใหม่ หมู่ 20 บ้านโพงาม และหมู่ 21 บ้านประตูล้อ เทศบาลตำบลป่าอ้อดอนชัย มีทีมบริหารนำโดยนายสุรพล ดุรงคชยานุรักษ์ นายกเทศมนตรี นายสิริมงคล คำดี รองนายกเทศมนตรี
ดร.คนึงนิต พรหมมินทร์ รองนายกเทศมนตรี นายบุญเสริม นันทชัย ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี นายเดชณรงค์ คำน้อย เลขานุการนายกเทศมนตรี
มีสมาชิกสภาเทศบาลจำนวน 12 คน แบ่งเป็น 2 เขต โดยมีนายยุทธพงษ์ ไวยากา เป็นประธานสภา
นายจำรัส ทองคำ รองประธานสภา สมาชิกสภาเทศบาลเขต 1 นายสมภพ มณีคำ นายชิรวุฒิ นันตรัตน์ นายทรงวุฒิ แก้วสิทธิ์ นางสาวพิกุลทอง ชัยวงศ์ นางมนเทียน ธรรมใจ สมาชิกสภาเทศบาลเขต 2 นายศรีวัย ศรีนุช นายถนอม ศูนย์จันลา นางสาวสุกัญญา มาลี นางสาวโสรยา ทิพย์วัฒนา นางสมพิน กิติยศ
ในส่วนของส่วนราชการ นางยุพินรักคำ ดำรงตำแหน่งปลัดเทศบาล และยังเป็นเลขานุการสภาเทศบาล นายมนตรี ยานนวล รองปลัดเทศบาล และรักษาการแทนผู้อำนวยการกองสาธารณสุข
นางสาวภัททียาเนติแพทยกุล เป็นหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล
นางสาววราพร มโนจิต เป็นผู้อำนวยการกองคลัง นายสมพลบั้งเงิน เป็นผู้อำนวยการกองช่าง ว่าที่ร้อยตรีบุญยฤทธิ์อายุยืน เป็นผู้อำนวยการกองการศึกษา ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาตำบลป่าอ้อดอนชัย ดังวิสัยทัศน์ของเทศบาล นั่นคือ พัฒนาก้าวไกล ใส่ใจบริการ ประสานทุกองค์กร บวรจริยธรรม โดยมีพันธกิจที่จะปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง เพื่อพี่น้องประชาชนชาวตำบลป่าอ้อดอนชัยทุกคน ศักดิ์สิทธิ์เจ้าพ่อดอนชัย ก้าวไกลการศึกษา วิจิตรการตาวัดร่องขุ่น เทศบาลตำบลป่าอ้อดอนชัย
เทศบาลตำบลป่าอ้อดอนชัย ศูนย์รวมใจประชาชนในท้องที่ 21 หมู่บ้านมุ่งทำดี สมศักดิ์ศรีแห่งลูกหลานเจ้าพ่อดอนชัย สามัคคีมีน้ำใจในท้องถิ่น เป็นอาจินเรายึดมั่นธรรมภิบาล ร่วมส่งเสริมการศึกษาวิชาการ ให้น้ำไหลไฟสว่างหนทางดี เทศบาลตำบลป่าอ้อดอนชัย งามวิไลวัฒนธรรมประเพณี พัฒนาผู้สูงวัยเด็กสตรี มีหน้าที่ช่วยบรรเทาทุกข์พ้องภัย ภูมิลำเนาศิลปินระบือนาม เด่นตระการวัดร่องขุนหนุนนำศิลป์ ลำน้ำลาวลำน้ำกอนแหล่งทำกิน เป็นประตูสู่แดนดินเมืองเชียงราย เป็นประตูสู่แดนดินเมืองเชียงราย